สิบอันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์
ลองนึกภาพโลกเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเถ้าถ่านภูเขาไฟ ฝูงสัตว์กินพืชขนาดมหึมา ตกใจกระเจิง ขณะที่พื้นดินสั่นสะเทือนด้วยฝีเท้าของนักล่ายักษ์ที่กำลังไล่ล่า ไดโนเสาร์กินเนื้อไม่ใช่แค่สัตว์ป่า แต่คือสุดยอดเครื่องจักรสังหารที่ธรรมชาติใช้เวลาหลายร้อยล้านปีขัดเกลาให้สมบูรณ์แบบ กรามที่บดกระดูกได้ราวกับเครื่องบดเหล็ก ฟันที่คมยิ่งกว่าใบมีดซามูไร เล็บที่ฉีกเนื้อได้ในพริบตา และสมองที่ฉลาดพอจะวางกลยุทธ์การล่า วันนี้เราจะนับถอยหลังจากอันดับ สิบ สู่ราชันตัวจริง โดยวัดจากขนาด ความเร็ว พลังกัด สมอง อาวุธธรรมชาติ และความโหดร้ายที่พิสูจน์มาแล้วจากฟอสซิล อันดับที่ สิบ อัลโลซอรัส เป็นนักล่าคล่องแคล่วแห่งยุคจูราสสิกตอนปลาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน ความยาว แปดถึงสิบสอง เมตร หนักไม่เกิน สาม ตัน แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวคือ กรามยืดหยุ่นที่เปิดกว้างได้ถึง เจ็ดสิบเก้า องศา ฟันแหลมคม หกสิบ ซี่ เรียงรายเหมือนเลื่อยไฟฟ้า และหลักฐานฟอสซิลบ่งบอกว่ามันล่าเป็นฝูง โจมตีสเตโกซอรัส หรือไดโนเสาร์คอยาวด้วยการกระโดดตะครุบคอ แล้วฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆ ราวกับฝูงหมาป่าไดโนเสาร์ อันดับที่ เก้า คาคาโรดอนโตซอรัส ฉลามขาวแห่งทะเลทรายในแอฟริกาเหนือ ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบสาม ล้านปีก่อน ยาว สิบสองถึงสิบสาม เมตร น้ำหนัก หกถึงแปด ตัน ฟันยาว ยี่สิบ เซนติเมตร รูปใบมีดโค้ง กรามสร้างแรงกัดได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นิวตัน มันไม่ได้แค่กัด แต่ตัดเนื้อเหยื่อออกเป็นแผ่นๆ ฟอสซิลแสดงรอยฟันบนกระดูกสปิโนซอรัสวัยอ่อน และพาราลิติทัน ไดโนเสาร์คอยาวยักษ์ บ่งบอกว่ามันครองระบบนิเวศทะเลทรายราวกับราชันผู้ไร้เทียมทาน อันดับที่ แปด กิกาโนโตซอรัส ยักษ์ใหญ่แห่งปาตาโกเนียในอเมริกาใต้ เก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบเจ็ด ล้านปีก่อน ยาว สิบสองถึงสิบสามจุดห้า เมตร หนัก เจ็ดถึงเก้า ตัน ขากรรไกรใหญ่กว่า ทีเร็กซ์ เล็กน้อย ฟันแหลมคม ออกแบบมาเพื่อตัดไม่ใช่บด ฟอสซิลพบรอยฟันบนกระดูกอาร์เจนติโนซอรัส ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาวเกือบ สี่สิบ เมตร และหลักฐานการล่าเป็นฝูงทำให้มันสามารถโค่นเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่าตัวเองถึง ห้า เท่าได้อย่างน่าพรึงสะพรึง อันดับที่ เจ็ด มาปูซอรัส ญาติสนิทของกิกาโนโตซอรัส แต่โหดร้ายยิ่งกว่า เพราะล่าเป็นฝูงขนาดใหญ่ พบฟอสซิลฝูง เจ็ด ตัวในอาร์เจนตินา ยาว สิบเอ็ดถึงสิบสองจุดห้า เมตร หนัก หกถึงแปด ตัน มันใช้กลยุทธ์แบบสิงโตสมัยใหม่ ตัวหนึ่งล่อ อีกตัวโจมตีจากด้านข้าง ฟอสซิลอาร์เจนติโนซอรัสที่ถูกกัดเป็นรอยพรุนบ่งบอกว่า ฝูงมาปูซอรัส สามารถล่าไดโนเสาร์คอยาวยักษ์ได้สำเร็จในเวลาไม่กี่นาที อันดับที่ หก สปิโนซอรัส จระเข้ยักษ์แห่งแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์กินเนื้อ ยาวถึง สิบห้าถึงสิบแปด เมตร หนัก เจ็ดถึงสิบ ตัน ใบเรือสูง สอง เมตรบนหลัง กรงเล็บยาว สามสิบ เซนติเมตร โค้งเหมือนเคียว ปากยาวราวจระเข้สมัยใหม่ เต็มไปด้วยฟันรูปกรวยสำหรับจับปลายักษ์ มันล่าทั้งในน้ำและบนบก อันดับที่ ห้า มาจุงกาทอรัส ราชันกินเนื้อด้วยกัน แห่งมาดากัสการ์ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย เจ็ดสิบถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน ยาวเพียง หกถึงแปด เมตร หนัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ตัน แต่โหดร้ายเกินขนาด เขาสั้นบนหัว ฟันแหลมคม และหลักฐานสำคัญ คือรอยตันบนกระดูกของมาจุงกาทอลัสด้วยกันเองที่พบจำนวนมาก แสดงถึงพฤติกรรมแคนิบาลิซึมที่ชัดเจน มันไม่เลือกเหยื่อ แม้แต่เผ่าพันธุ์ตัวเองก็กลายเป็นอาหารในยามขาดแคลน อันดับที่ สี่ ดัสเพลโทซอรัส เสือซ่อนเล็บแห่งแคนาดา ญาติใกล้ชิด ที เร็กซ์ แต่ตัวเล็กลง ยาว เก้าถึงสิบ เมตร หนัก สองจุดห้าถึงสามจุดห้า ตัน ทำให้เร็วและคล่องตัวกว่า ฟอสซิลแสดงรอยฟันบนไทรเซราทอปส์และฮาโดรซอสที่ถูกกัดเป็นช่องตรงจุดอ่อน หลักฐานการล่าเป็นฝูง และรอยรักษาตัวบนกระดูก บ่งบอกว่ามันใช้กลยุทธ์การโจมตีแล้วถอยแบบเสือสมัยใหม่ ไม่เสี่ยงตายแต่ฆ่าได้แน่นอน อันดับที่ สาม Tyrannosaurus Rex ราชันแห่งความโหดร้ายแห่งอเมริกาเหนือ ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย คือ หกสิบแปดถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน ยาว สิบสองถึงสิบสาม เมตร หนัก เจ็ดถึงเก้า ตัน กรามสร้างแรงกัดสูงสุดในบรรดาสัตว์บกที่เคยมีชีวิตถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นิวตัน เทียบเท่ารถบรรทุกชน ฟันหนา สามสิบ เซนติเมตร รูปทรงกล้วยสำหรับบดกระดูก สมองใหญ่เท่ากับลิงชิมแปนซี ทำให้ฉลาดพอจะแยกแยะเหยื่อที่บาดเจ็บ ฟอสซิลไทแรนโนซอรัส และเอ็ดมอนโตซอรัส ที่ถูกกัดทะลุกระดูกสะโพก พิสูจน์ว่ามันคือเครื่องบดเนื้อเคลื่อนที่ที่สมบูรณ์แบบ อันดับที่สอง ทาโบซอรัส ทีเร็กซ์ แห่งเอเชีย ที่โหดร้ายยิ่งกว่าเพราะสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ยาว สิบถึงสิบสอง เมตร หนัก สี่ถึงห้า ตัน ฟันเรียงถี่กว่า กรามแรงกัดใกล้เคียง ทีเร็กซ์ แต่ขาเร็วกว่าเล็กน้อย ฟอสซิลในมองโกเลียแสดงรอยฟันบนซอโรโลฟัส ไดโนเสาร์ปากเป็ดยักษ์ และรอยรักษาตัวจำนวนมาก บ่งบอกว่ามันล่าในทะเลทรายโกบี ที่แห้งแล้ง ไม่มีที่ให้เหยื่อหนี มันคือ ทีเร็กซ์ ที่ปรับตัวให้เข้ากับนรกบนดิน อันดับที่หนึ่ง อัลเบอร์โตซอรัส ราชาแห่งความเร็วและความฉลาด ที่หลายคนมองข้าม ยาว แปดถึงสิบ เมตร หนักเพียง สองถึงสาม ตัน แต่เร็วกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมองใหญ่ที่สุดในกลุ่มไทราโนซอริด ฟันแหลมคมเรียงถี่ หลักฐานฟอสซิลฝูง ยี่สิบสอง ตัว ในแคนาดา แสดงให้เห็นการล่าเป็นฝูงขนาดใหญ่ โจมตีฮาโดรซอร์เป็นร้อยตัวพร้อมกันด้วยกลยุทธ์แบบหมาป่าสมัยใหม่ มันไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ที่สุด แต่คือนักล่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ผสมผสานความเร็ว ความฉลาด และการทำงานเป็นทีมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ราชันตัวจริงที่ครองห่วงโซ่อาหารด้วยสมองไม่ใช่แค่พลัง ในโลกที่ทุกก้าวคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ไดโนเสาร์กินเนื้อเหล่านี้คือหลักฐานว่าธรรมชาติสามารถสร้างเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบได้ แม้พวกมันจะสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน แต่ฟอสซิลที่ถูกกัดทะลุ บาดแผลที่รักษาไม่ทัน และรอยเท้าที่เรียงกันเป็นฝูง ยังคงเล่าเรื่องราวของความโหดร้ายที่ไม่มีวันลืม ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตจากเราเลยนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้ว่าอยากให้เราทำอันดับอะไรต่อไป หรือมีไอเดียเจ๋งๆมาแชร์กันได้เสมอ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ